ทุก สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมีคลิปลงแล้วนะครับ ก็คือเปิด ICON ครับ อยู่เฉยๆก็ได้ ICON จ้าบปะล่ะ มองเต็มละ โอ้ ของจริง โอ้โห 1 ใน 100 อยากให้ผมเปิดกดหนึ่งนะ กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งนะกดหนึ่งกดหนึ่ง นี่เราก็ โอ้โห โชคดีจริงๆว่ะ โอ้โห เริ่มจะโชคร้ายแล้ว เริ่มจะโชคร้ายแล้ววะ คลิปหน้า ผมจะมาเปิด ICON มาบอกให้ทุกคนรู้ก่อน ว่าผมจะเปิด ICON เข้าใจตรงกันนะ ไม่ใช่คลิปนี้หรอก คลิปนี้ แค่นี้แหละ ผมเพิ่งบวก8แตก ว่าอันใดบวก8แตก ผมไม่มีจิตใจจะเปิดอีกแล้ว Bye thank you see you again goodbye.